สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมอุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อน อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลบางตลาด อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่เป็นพระพิฆเนศองค์ยืน สร้างด้วยโลหะเนื้อสำริด ปางสำริดสำเร็จสมปรารถนา แสดงถึงการเจริญเติบโตนะครับ อุทยานแห่งนี้เนี่ยเปิดวันธรรมดาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์และก็นักขัตฤกษ์นะครับ จะเปิดในเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 18 นาฬิกา 30 นาที เราเริ่มจากการทำบุญนะครับ ด้วยการซื้อคูปองนะครับ เลือกสแกนชุดไหว้ชุดบูชานะครับ มี 3 ชุดด้วยกัน ชุดเล็ก 100 บาท ชุดกลาง 200 บาท แล้วก็ชุดใหญ่ 450 บาท หลังจากที่สแกนแล้วนะครับ ก็เข้าไปรับที่ศาลาดอกไม้ชุดบูชาได้เลยนะครับ ก็จะมี ธูปเทียน เทียนประทีปไว้สำหรับลอยน้ำนะครับ แล้วก็มาลัยดอกดาวเรือง น้ำมันสำหรับเติมตะเกียง น้ำดื่มสะอาดนมหรือว่าโยเกิร์ตนะครับ กล้วย 1 หวีเลยนะครับ แล้วก็อ้อย นะครับ มะพร้าวอ่อน ตุ๊กตานะครับ หรือว่า ตามที่เจ้าหน้าที่ ได้จัดหาไว้ให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เราก็เข้ามาไหว้พระพิฆเนศประจำวันเกิดของเราเองได้เลยนะครับ ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ มี 8 ปางด้วยกันนะครับ แต่ละปางก็จะสร้างไว้ทั้ง2ด้านนะครับ หันหลังชนกัน พร้อมทั้งขอพรจากพ่อพระศิวะและพระแม่อุมาเทวี แล้วก็มาลอยเทียนประทีปตรงนี้นะครับ เพื่อปัดเป่าโรคภัยนะครับ มีชัยในความรักก่อนได้เลยครับ หลังจากนั้นก็นำชุดบูชานะครับ มายืน ตรงจุดรับพลังนะครับ จ้องมองไปที่ดวงตาขององค์พระพิฆเนศองค์ยืน องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ อธิษฐานขอพรตามที่ใจของเราปรารถนาเลยนะครับ ต้องการสิ่งใดขอพรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะได้รับพลังอย่างมหาศาลเลย นำชุดสักการะบูชานะครับ ไปวางไว้ที่โต๊ะของไหว้และผลไม้ นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนเลย จุดธูปเทียนบูชานะครับ แล้วเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองนี้นะครับ เดินเวียนขวา3รอบ เมื่อครบแล้วนะครับ ก็นำพวงมาลัยเนี่ยไปวางไว้ที่ฐานองค์พระพิฆเนศได้เลยนะครับ พระพิฆเนศนะครับเป็นเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในศาสนาฮินดู เชื่อว่าสามารถขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง แล้วก็ประทานความสำเร็จให้แก่ผู้บูชาได้ จึงมักถูกบูชาก่อนที่จะทำพิธีใด ๆ ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ ทำให้สุขสมหวังในความรักใหม่ ได้เข้าศึกษาเล่าเรียนในสถานที่แห่งใหม่ หรือการเดินทางไปรับตำแหน่งงานใหม่ ก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จสุขสมหวังดังปรารถนาได้อีกด้วยนะครับ สำหรับบริเวณรอบองค์นี้นะครับเป็นพระพิฆเนศหินทรายจาก8เมืองในประเทศอินเดียล้อมรอบ มองไปที่องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ ก็จะเห็น เครื่องทรงเป็นสายบัวและดอกบัว มีรัศมีดอกบัวอักษรคำว่าโอมนะครับ อาภรณ์รัดแขน รัดเอวกำไลข้อมือข้อเท้า เป็นดอกบัวทั้งหมดนะครับ แสดงถึงความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและก็บารมี มีสี่กรนะครับ ถือกล้วยน้ำว้า หมายถึงมีความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ถืออ้อยหมายถึงเงินทองไหลมาเทมา ถือขนุนหมายถึงมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือ ถือมะม่วงสุกหมายถึงขอพรเรื่องความรักให้สุขสมหวัง งวงจับคล้ายผลส้มนะครับ ก็คือ ความโชคดีนะครับ ก้าวเท้าซ้ายแสดงถึงความเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีหนูกอดขนมโมทกะแสดงความอุดมสมบูรณ์ใน พืชพันธุ์ธัญญาหารครับ เห็นองค์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ สร้างด้วยแผ่นโลหะบลอนนอกหรือโลหะเนื้อสำริดจำนวน 854 ชิ้นเลยนะครับ โดยนำมาประกอบต่อๆกันทีละชิ้น แล้วก็ได้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ดังมาแล้วทุกชิ้นเลยนะครับ รวมน้ำหนักได้ 40 ตัน มีความทนทานต่อลมฟ้าอากาศ อยู่ได้นับ เป็นพันๆปีเลยนะครับ น้ำหนักรวมโครงสร้างที่เป็นเหล็กก็ประมาณ 200 ตันครับ มีความสูง 300 เมตร รวมฐาน 39 เมตร ถือว่าเป็นพระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลก พิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์นะครับ ก็คือพิธีฮารันตีไฟ หมายความว่าคือการบูชาไฟนั่นแหละครับ ก็ให้ใช้สำลีชุบน้ำมัน แล้วก็จุดไฟ หรือจะใช้เทียนกระบูนก็ได้นะครับ ยกขึ้นหมุน วนเป็นวงกลมนะครับ ตามเข็มนาฬิกา3รอบ ต่อหน้าองค์เทวรูป แล้วก็ใช้มืออังไฟมาแตะที่หน้าผาก เพื่อทำให้เกิดความสว่างแก่ดวงจิตและปัญญา ถ้าเอามาแตะที่บริเวณหูตาปากก็เพื่อเปิดให้หูได้รับฟังในสิ่งที่ดี เปิดให้ตาได้รู้เห็นโอกาสที่ดี และเปิดปากให้พูดแต่สิ่งที่ดี มีแต่คนเชื่อนะครับ แต่ถ้าไปแตะส่วนอื่นก็จะช่วยทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เข้ามากราบพระพิฆเนศองค์จำลองได้นะครับ สวดอธิษฐานขอพรได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เข้ามาปิดทองแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับ ชมใกล้ๆเลยนะครับ ในมือของพระพิฆเนศเนี่ยถืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับอ้อยนะครับ มีความคล้ายพระขันมากนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นมะม่วงสุก มือนี้ก็ กล้วยนะครับ ถือกล้วยหนึ่งผล ไม่ต้องถือเป็นหวีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขนุนนะครับ แล้วก็ที่งวงน่าจะเป็นผลส้มนะครับ เพราะว่าเห็นกลมๆ หลังจากที่เราไหว้พระพิฆเนศจบนะครับ ต้องอย่าลืมติดสินบนหนูมุสิกะที่เปรียบเสมือนเป็นเลขาส่วนพระองค์ขององค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็เรากระซิบข้างหูบอกพรนะครับของเราเนี่ยที่ได้ขอกับองค์พระพิฆเนศไปแล้วนะครับ บอกหนูอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ต้องปิดหูอีกข้างหนึ่งนะ เพราะว่าพรของเราจะได้ไม่ทะลุไปอีกข้างหนึ่ง เพื่อให้หนูจะได้นำพรของเราเนี่ยส่งตรงถึงองค์พระพิฆเนศอย่างครบถ้วนโดยตรงเลยล่ะ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ สนใจที่จะเช่าซื้อองค์พระพิฆเนศคลองเขื่อนองค์ยืนนะครับ เราสามารถเช่าได้ณจุดนี้ครับ แค่ระลึกถึงก็ เสมือนเราเข้ามาขอพรกับพระพิฆเนศที่คลองเขื่อนได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะครับ ทุกชิ้นผ่านกรรมพิธีมา ทั้งหมดแล้วนะครับ วิธีการบูชาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เรามีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ได้ทุกท่านเลย ทางอุทยานได้เตรียมจัดเซตเอาไว้ให้แล้วนะครับ สวยงามเข้มขลัง น่าบูชาทั้งนั้นเลยนะครับ ใครคิดจะเช่าตามสีประจำวันเกิดของตนเองก็ได้นะครับ หรือจะซื้อเป็นของขวัญของฝากเป็นที่ระลึกก็มีหลายชิ้นหลายแบบให้เลือกเลยครับ สวยงามทั้งหมดเลยนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
จรรย์ขององค์พระพิฆเนศยามค่ำคืน และเชิญพบกับเทศกาล รับของรางวัลใหญ่มากมาย อาทิเกมสอยดาวมหาสนุก วงล้อนำโชค ที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเดินไปตรงๆเลยนะครับ ไปที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ เข้ามาไหว้เทพเจ้าจีนมาขอพรกันนะครับ จะได้ทำให้เราค้าขายมั่งคั่ง มีชีวิตมั่นคง นี่คือเทพเจ้าชัยชิงเอี้ยะนะครับ องค์ไม้เก่าแก่กว่า100 ปีแล้วนะครับสำหรับที่นี่เป็นเทพแห่งโชคลาภความร่ำรวย มั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือ เทพแห่งความรักความเมตตา ผู้ขจัดปัดเป่าทุกภัยและความโชคร้ายให้หมดสิ้นไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระกสิติคัน เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ผ่อนคลายความทุกข์ขจัดกรรมและความลำเค็ญของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เลยมาบริเวณนี้นะครับ ริมแม่น้ำบางปะกงเนี่ยสดชื่นยิ่งนักเลยนะครับ รับลมเย็นๆดื่มน้ำทานอาหารพักผ่อนตรงนี้ก่อนกลับนะครับ แล้วก็ แวะพักผ่อนทานอาหารเข้าห้องน้ำ บริเวณนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมแวะเข้าไปกราบเท้ามหาพรหม สมดังใจปองตรงบริเวณทางเข้าด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายในการเข้ามากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อุทยานแห่งนี้นะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คนส่วนใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปไหว้เท่าไหร่ เพราะทุกคนก็ได้ผ่านเลยกันไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเก็บภาพมาให้ดูก่อนเผื่อบางท่านอาจย้อนเข้าไป ได้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ หากผมมีโอกาสจะนำคลิปดีๆมาลงให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ